อ๋อเปิดแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมบอสดีเดย์ครับ กำลังหารถอยู่นะครับว่า คันไหนที่มันจะสามารถผ่อน rate เริ่มต้นที่ หกพัน ได้นะครับ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมันมีส่วนลด หมื่นห้าด้วยนะครับ เป็นบางคันนะครับ พี่ๆเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเราอยู่ริมถนนนะครับ นิมิตใหม่โค้งเข้ามาเนี่ยมาจากมีนบุรีนะครับ ผมถนนสุวินทวงศ์ลงข้างล่างเลยนะ ไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับเลี้ยวเข้ามาเลย อยู่ปากทางนิมิตใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะครับ หรือนะครับถ้าใครมาจากเ, เส้นรังสิตลำลูกกาปทุมนะครับ สามารถเข้าด้านหลังได้เลยตรงคลองเจ็ดนะครับผมใช่ไหมขอแถวคลองเจ็ดนะหลังนิมิตใหม่นะ ซอยวัดนะครับเลี้ยวเข้ามาแล้วตรงมาเรื่อยๆจนสุดทางนะครับตรงอย่างเดียวเลยสุดทางเลยจะเจอรถดีเดย์อยู่ฝั่งขวามือนะครับผมถ้าใครมาจากรามอินทรามีนบุรีก็อยู่ซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับที่รถดีเดย์เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้านะครับถึงห้าเอ่อห้าหกโมงเย็นแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเข้ามาหนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวเซลล์เนี่ยจะอยู่รอนะครับมาอยู่กับบอสดีเดย์นะครับผมใครสนใจรุ่นอื่นแบบอื่นคอกเพลาลอย สองจุดแปด สามพัน ผมมีครบเลยตอนเดียวเกียร์ออโต้ผมก็มีจัดให้นะพี่ๆใครสนใจ add ไลน์มาเลยเดี๋ยวผมส่งรูปกับรายละเอียดให้ดูนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณนะครับทุกคนนะครับวันนี้ที่เข้ามาดูผมเดี๋ยวผมแจกโปรให้อีกทีนึงแล้วกันรถทุกคันที่ผมไลฟ์สดให้ดูวันนี้หรือทุกคันในร้านเลยแล้วกันนะครับที่ผมไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเป็นบางส่วนผมก็จัดโปรให้ทั่วไทยเลยฮะใครพร้อมนะถือเอกสารเข้ามาจัดได้เลยที่รถดีเดย์ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีใครไม่สะดวกนะครับผมเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารฟรีถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นจัดหนักให้เลยคนมีเครดิตนะครับออกรถเดือนนี้นะครับรับมอเตอร์ไซค์ไปเลยหนึ่งคันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโปรนี้โปรเด็ดเลยครับเดือนนี้เดือนเดียวใครไม่อยากรับมอเตอร์ไซค์อยากเอาเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทก็ตามใจหรือ คุ้มค่ามากกว่านั้นนะผมออกรถเดือนนี้นะครับเราช่วยผ่อน สองหมื่น บาทนะครับลูกค้าสามารถจิ้มเลือกได้เลยสำหรับคนมีเครดิตคนไม่มีเครดิตนะครับผมไม่น้อยหน้ากันผมจัดให้เลยเงินช่วยดาว รถทุกคันในนี้นะครับที่ผมบอกมาลูกค้าดาว สามหมื่นห้าพัน พอเลยฮะจบค่าจัดโอนไม่ต้องจ่ายผมลดยอดจัดให้เลย ห้าหมื่น บาทเต็มๆภาษีพรบเนี่ยผมจัดให้แล้วนะครับผมออกไปเนี่ยวิ่งงานได้ทันทีนะครับรถทุกคันเลยโอเควันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆกับโปรจัดหนักแบบนี้ที่รถดีเดย์ต่างจังหวัดนะครับเรามีเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านอย่าลืมนะครับ add ไลน์มาที่ add ไลน์ อาร์ โอ เอ ดี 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 เอ วาย หรือโทรมาเลยครับที่ ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 วันนี้ผมบอสดีเดย์นะครับต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับใครสะดวกอย่าลืมเข้ามานะครับสวัสดีครับ